นี้ผมมาเจอกับผม อีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะเป็น EP 3 ของการแข่งขัน
ใช่
เพราะมันบอกว่าขอแก้ตัวอีกครั้ง เพื่ออะไร วันนี้ผมก็เลยจัดเซตให้ตัวละครเหมือนกัน เป๊ะไม่ผิดเพี้ยน
ยิงตายไปครั้งหนึ่งแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้ยิงตายไปครั้งหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เออ
ตาที่แล้วก็ยิงตายอยู่นะ แต่นัดก็ชนะเหมือนเดิม ตานี้ เอาจริงเปล่า
เอาจริงดิ
มาดิ หนึ่งกดเลย
หนึ่งสองสาม
ไปครับ
มามาเริ่มเริ่มเริ่ม
แพ้รอบนี้จะยอมหรือยังว่านัดเก่ง ถ้าเกิดแพ้รอบนี้
ไม่ยอม
จะยอมหรือยังว่านัดเก่ง รอบเนี้ยถ้าแพ้รอบเนี้ย
ไม่ยอม
ไม่ยอม ขมับแม่ง
ไม่ยอม
มาดิมาดิ มาดิมาดิเปิดเกมหมาอีกแล้ว เปิดเกมหมา
พี่อย่า
อย่าหลงกู จังหวะนี้จังหวะนี้ เช็ด โอ้ มันไปปรับยังไงนะ โอ้ย
เราชนะ
ไอโอนาโม
เราชนะ ทุกคนเมื่อกี้ชนะนะคะ
เอ้ย ถ้าเกิดชนะนัด5-0ให้ลองไปแข่งกับคนอื่นดู เพราะเพื่อนผมมาเพิ่งแก้มือมา สวยหัว
มัน
กูจะสอยหัว ทำเป็นเวอร์เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปครับ เอานี้ เอานี้
damage เยอะ
damage เยอะ พูดมาก โอ้ย เตะโต๊ะ เป็น EP 3อีกแล้ว อีกแล้ว EP 3แล้วเนี่ย มันไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้ย โอ้ย ไปไหนมานะ
โอ้ยไม่ ตาม ไม่ถนัดไม่ถนัดเราไม่ถนัดปืนนี้นะ
Damage เอาไหนว่า damage เยอะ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 
เป็นนะไม่อยากโยโย่ตรงนี้
เลือดมันจะหมดแล้วประเด็น สวย เธอปล่อยให้ฉันเหนียวทั้งของเธอไหม ให้ฉันลืมเธอของเธอใช่ไหม วันนี้อาจจะนานหน่อยนะฮะ เพราะอะไรรู้ไหม ให้ปล่อยให้ฉัน เธอไหม ฉันนั้นยังต้อง ให้ปล่อยให้ฉันดูดิมันจะเลือกปืนอะไร <coughs> มันเลือกปืนอะไร ปืนนี่เหรอ ไม่ค่อยถนัดด้วยอ่ะ ไม่ค่อยถนัดด้วยอ่ะครับ งานหยาบแล้วไงไม่ค่อยถนัด มันยิงหัวเป็นด้วยนะ เฮ้ยหัว โอ้ เลือดมันเหลือแค่16อีกนิดเดียวก็ตายแล้ว มันก็จะตีกลับมาได้เสมออยู่แล้วโอ้ย
หลับหลับแต่กลับมาได้
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่ออย่าเสือก แล้วไงต่ออย่าคิดว่านั้นฝีมือกากๆนะฝีมือนั้นไม่ธรรมดานะ กูบอกว่ายิง กูกดปุ่มแล้วมันไม่ไป พันยาแป๊บนึง เชี่ยไม่ได้ว่ะ กูพันยาไปแล้วเลือดแม่งไม่ขึ้นสักนิดเลย
เราขึ้นเยอะ
ไม่เหลี่ยมจัด
เป็นไงครับเนี่ย
เสือก ตารอบนี้อาจจะนานหน่อยนะ ผ่านไปแล้ว5 นาทียังไม่จบเลย EP 2มันไม่นานขนาดนี้นะเฮ้ย แสดงว่าขิงเก่งขนาดว่าเพิ่มขึ้นแล้ว หัวครับ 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 มันไม่จบง่ายๆหรอก ถ้าเกิด4 ต่อ 4มันจะมาจบตรงท้ายเนี่ย เชื่อปะ คุณผู้ชมเชื่อปะ มันจะมาจบตรงท้ายเนี่ย6 นาทีผ่านไปยังไม่มีใครจบเลย
เอายิงให้ตายเลยยิงให้ตาย
ยิงมาดิ ยิงให้ตาย ยิงให้ตาย ยิงให้ตายมาดิ ยิงดินายบอกว่าท้าไง ท้าเอง ท้าเอง ยิงมา มันไม่จบง่ายๆหรอกวันนี้ มันไม่จบง่ายๆหรอกวันนี้ ในคอมมันก็เล่นยากอีกอันนึง ในโทรศัพท์เพื่อนก็เล่นอีกกากอีกอันนึง ในโทรศัพท์มันก็ค้างในคอมมันก็ยาก เออ แล้วสรุปใครจะชนะ เชสรุปใครเลือดเยอะกว่าเนี่ย อ้าว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ